สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้อง เอาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะพ่อเสริฐสุดยอดครับผม งวดว่าหันกัด99ล่าง เต็มๆเลยครับพี่น้องเนาะ ครับถือว่างวดนี้ชัดเจนครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาพอกับเขาทุกงวดเด้อครับผมแต่ว่าเพิ่นจะให้ล่างขึ้นบนก็มีครับผมให้บนลงล่างก็มีแต่ว่าสิเป็นออกตรงๆครับผม ส่วนมากสิเป็นบนเป็นล่าง งวดเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับ25 ธันวาคม 67 99 เต็มๆครับผมครับเอามาตามกันต่อครับผม ตำลาวพ่อเสริฐ27 ธันวาคม 67 ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางกับพ่อเสริฐ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อเสริฐครับผม
ฮัลโหลครับ ครับผมสวัสดีเช่นกันครับ
ครับ มื้อนี้เข้ากะได้พ่อ
เข้ากะกลางวันนี่เข้าแหละครับแต่ว่าไอ้พวกช่วงนี้รถมันออกไปสินค้าเบิดแล้วรอบสองก็เบิดแล้วเหลือแต่อีกเก็บตกพัน
อ๋อก็พ่อ ว่างๆนะพ่อเนาะ
มีเวลา
มีเวลาอยู่ครับผม
ว่าพอเสือโทรหาแล้วไปบินบายๆแล้วครับพอดีประเทศตอนแรกประเทศมันยาก
ครับผม ครับ
ทั้งยากร้านน้อยไปร้านน้อยควรเขา พ่อกับแม่เขาไปจัดโต๊ะจีนเฮ็ดงานก็ได้เขาฝากร้านน้อยไว้ก็ได้ญาติยังไม่แรงยามันยากนะ
ครับประเทศโต๊ะจีนพร้อมที่ครับ
เพิ่นไปเป็นลูกน้องเขาน่ะไปเป็นลูกน้องเขาถ้าเขาจ้างก็ได้ไปอัน
ครับผม
ทั้งผัวทั้งเมียเขาเหรอไปเฮ็ดจัดโต๊ะจีน
แมนช่วงนี้ก็งานดีครับผมช่วงนี้
ครับครับผม
โอเคพอ ตำลาว99ตรงๆเลยพอล่าง
แม่นแต่ว่าไอ้หลักหน่วยหลุดคันมันมาเบิ้ลมันก็อยากหลุดขึ้นมานั่นแหละ
ครับผม หลักหน่วยหลุด
แต่ว่ามันยังมาเป็นไอ้ หลักตัวหนึ่งตัวรองเป็นหลักสิบอยู่
ครับผม ครับ
ก็พอเสือก็จับไอ้แต่จับแบบเสียวๆอยู่ดอกเพราะว่าหยังเพราะว่ามันเดินหลายงวดแล้วก็เสียวๆบ่อยากฟันท่องกับพี่น้อง FC เทียมมันเขาญาติพี่น้อง FC เขาเสียเงินนะ
ครับ แมน
ก็กักไว้ก่อน
ครับผม
แต่ว่า แต่ว่ารอบนี้มันมั่นใจก็รอบเมื่อกี้ได้ป่ะเนี่ย
ครับ
รอบนี้มั่นใจก็รอบเมื่อกี้นี่เพราะว่าหยังเพราะว่าเลขดูแล้วมันสวยนะ
ทิศทางครับผม
ทิศทางมันสวยดีนะ
ครับ
กันมันว่าอุตริแต่ว่าที่เรามันสวยล่ะ
ครับ ก็ติดไว้ครับผม
เอาตามสโลแกนพ่อเสริฐล่ะ
ครับผม
ไม่ต้องรอใครมั่นใจปล่อยต่อเลยรถ
ครับ
ก็คือ ลาวพัฒนาวันที่27เดือนธันวาปี67วิ่งเด่น
ครับ
เด่น5
เด่น5
รอง0
รอง0
กัน1
กัน1
รูด7
รูด7ครับผม
คำว่ารูด7ถ้าว่าพ่อเสริฐเด็ดให้แค่2หางได้เกี่ยวกับ7แต่ว่าพ่อเสริฐให้รูด7
ครับผม
เด็ดให้2หางเฉพาะติด7
ครับ
ไปเบื้องจับคู่ล่าง
เอาล่างก่อนนะพ่อ
จับคู่ล่าง
ครับ
98
98
88
88
44
44
29
29
55
55
65
65
97
97
แต่ในชุดนี้ พ่อเสริฐ ที่ตัดให้2หางก็คือตัวที่พ่อเสริฐเน้นๆก็คือ05
05
87
เดี๋ยวนะพ่อ อัน พอบอกมาบ่มีดินี่
บ่มีอะไรแหละคือถอดไว้สุดท้ายหมูถอดตัดให้พี่น้องเลย ถอดตัดให้พี่น้องเลยคือบ่มีที่บอกมาบ่มีแต่ว่าโลกสุดท้ายหมูก็คือเอาตัวหนักไปเลยตัวเน้นไปเลยตัวนี้
เน้นตัวใดก็พ่อ
นี่นะ05ครับ กับ87นี่แหละ
05กับ87ครับผม
ชุดที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยสำรองไว้
อ๋อครับครับ
ตัวที่น่าจะเป็นไปได้ก็น่าจะเป็น97แต่ละตัวที่น่าจะเป็นไปได้แต่ว่าพอเสร็จบ่ดึงขึ้นไปเอาเฉพาะ05กับ87เฉพาะสายล่าง
ครับผม ครับ
ทีนี้ก็สายบน
สองตัวบน
เอาซุ่มตัวที่พอเสร็จที่เรามันจะมากกว่านะ
ครับผม
90
90
50
50
51
51
5 10
10
แล้วก็41
41
ไอชุดนี้เอาเป็นตัวเน้นไว้หาหางนี่
ตัวเน้น
เดี๋ยวพอเสือทีเนี้ยอีกตัวนึงสุดท้ายอยู่
ครับผม
ไปในสำรอง
ครับ
21
21
31
31
11
11
61
61
สำหรับในชุดบนนี่ที่พอเสือบอกตะกอนหาหางนะมีเปอร์เซ็นต์ซ้ำกันวัตถุตัวแต่ว่าพอเสือที่จัดให้เก่งๆนี่ก็น่าจะเป็นประมาณเดี๋ยวเบิ่ง51กับ51กับ10
ครับ 51กับ10
51กับ10
ครับผม
แต่ว่าทุกตัวก็มีสิทธิ์ออกเข้านะแต่ว่า พอเสือมีความมั่นใจว่าเลขชุดนี้มันอาจจะเห็นหลายกว่านะ
ครับ
ทีนี้ครับปักหลักหน่วย
หลักหน่วยครับผม
7
7
8
8
5
5
1
1
ว่าแล้วพอเสร็จปักหลักสิบให้คือ0
0
ถ้าหากว่าหลักหน่วยมันกอดข้อกันตัวหลักตัวปักหลักสิบก็สิบ่มา
ครับผม
ถ้าหากว่าหลักหน่วยมันบ่กอดข้อกันกับ0ก็สิมาทันที
ครับ
บัดทีนี้ชุด3ตัว
3ตัวตัดเล่นหน้าหลัง
ตัดเล่นหน้าหลัง505
505
501
501
190
190
สามหางนี่คือตัวเน้น
ครับผม
ตัวสำรองกะ209
209
811
811
187
187
พ่อเสริฐมักส่วนตัวอีดีเนี่ยพ่อเสริฐมัก501เด้อ
ครับผม
501มักแบบมักสุดๆนะเอาตามตัวเด่นตัวร่องตัวกันละบางที่มันกอดข้อกันมา
ครับ
เพราะมันเคยเป็นแล้วแกเห็นว่าปีกายตอนเราอยู่สนามกอล์ฟที่เด่นรองกันมา3ตัวตรงๆน่ะ
501 ครับผม
มันเคยมีอยู่รอบหนึ่งอยู่
งวดนี้ระวังให้ดีครับผม501
พ่อเสริฐมั่นใจว่า
นี่นะครับ
เลขถ้าถามว่าตัวเด่นสุดพ่อเสริฐเวลาบรรดาเลขเด่นรองกันนี่ ตัวเด่นที่สุดนี่พ่อเสริฐคือว่า1ล่ะเด่นที่สุดสำหรับงวดนี้
1เนาะพ่อเนาะ
แม่นหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าพี่น้องกะ ขันมีอาจารย์ท่านไหนเพิ่นมาเกี่ยวกับ8ก็จะถิ่มหน้า8มันยังวนเวียนอยู่แต่พ่อเสริฐบ่จับมาใส่8อ่ะ
ครับผม
แต่ว่ามันยังวนเวียนอยู่เพราะว่ามันเลขมันทิ้งท้ายด้วยเก้า ทิ้งท้ายด้วยเก้า ตามตำรานี่เพิ่นว่ามันจะมา8กับ4
ครับผม
ทิ้งท้ายด้วยเก้าตำราว่าจะมา8กับ
ครับ
4แต่ว่าทิ้งมันก็ทิ้งท้ายด้วยเก้าทั้งคู่นี่แหละปัญหามันน่ะว่าที่นี่นะ
มา8กับ 4ครับ
ทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
นี่แหละครับผม
ก็เอาสิก็คือ ถามความมั่นใจพ่อเสริฐก็มั่นใจหลายกว่างวดเมื่อกี้นี่
ครับ มั่นใจครับผม
เพราะว่าพ่อเสริฐ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่มา มันเป็นเดือนเกิดของพ่อเสริฐน้ำแล้วก็ มันจะถึงไงวันไหว้ครูของครูบาอาจารย์เพิ่นพอดีสิ้นปีเนี่ย
อ๋อ ครับผม
จะถึงวันไหว้ครู
ครับ
นะบ่แน่อนาคตข้างหน้าหรือว่าวันไหว้ครูถ้าหากว่า พี่น้อง FC ที่อยากมาร่วมไหว้ครูนำพ่อเสริฐก็คันเดินทางมาก็แจ้งความจำนงมาก่อนแล้วมาที่นี่ ฮอดมื้ออีดีถ้าพี่น้อง FC มาหลายน่ะพ่อเสริฐก็จะเชิญทางช่องเฮามาถ่ายทำนำ
อ๋อ มื้อใดล่ะพ่อ
เพราะว่า ตามกำหนดเดือนมันก็มันไอ้มื้อ3ค่ำเดือน3นั่นแหละมื้อเปิดประตูฟ้านั่นแหละ แต่ว่าบัดนี้พ่อเสริฐพ่อท่านเบิ่งเวลาตัวเองว่าตัวเองอ่ะมันว่างบ่เวลาทำงานมันท่วมกันบ่
3 คำ ครับ โอ้ ครับ
ถ้ามันท่วมกับไอ้ เขาย่ำคืนอ่ะมีเวลาเบิดมือ เพราะปีกายนี่กับพี่น้อง FC ที่เพิ่นเดินทางมาจากทางกรุงเทพทางปราจีนเพิ่นก็มากันหลายคนอยู่ปีกายมาท่มมานั่น
ครับผม
ถ้าผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้ถ้าผู้ใดบ่เอาใจใส่ผู้นั้นก็บ่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สิเว้าเล่นมันเป็นเรื่องจริง
ครับ
คือครูบาอาจารย์น่ะ อาจารย์ของพ่อเสริฐอาจารย์พรประเสริฐอ่ะ
ครับ
ที่พ่อเสริฐเคยบอกว่าน่ะ อาจารย์มีตัวมีตนไม่ใช่คนก็น่าจะเป็นผี ตัวตนมีไม่ใช่ผีก็น่าจะเป็นคนเพราะว่าเฮาบ่เคยได้ยืนบอกกันให้ตั้งแต่มีแต่สื่อสารทางนิมิต
ครับ
สื่อสารทางนิมิตที่พ่อเสริฐเคยบอกให้ก็มาเชียร์ฟังปีกายนี่แหละ
ครับผม
เฮาสิสื่อสารกันแบบนั้นเพิ่นถ่ายทอดวีซ่าให้มาเนี่ย20กว่าปีแล้วก็รู้สึกว่ามัน เป็นต่อเนื่องต่อเนื่องคันงวดใดลงไปแล้วมันผิดพลาดเนี่ยเพิ่นแจ้งเพิ่นสิมันนิมิตทันทีปุ๊บโลดคืองวดเมื่อกี้พ่อเสริฐบ่ได้เว้าความฝันให้พี่น้องที่ฟัง
ครับ
ก็จะปล่อยเลขลงไปปุ๊บลงน้ำช่องของไอ้น้ำเชี่ยพระรวยแล้ว
ครับผม
ย่ำขึ้นพ่อเสริฐมาฝันว่า มีแม่ยิ่งผู้หนึ่งอยู่ใต้ล่าง มาได้ผู้เฒ่าผู้ชายอยู่ลงเทิงดึงข้อผู้เฒ่าผู้ชายลงล่างเอา มันไม่เลขที่ลงล่างมั้งพ่อเสริฐตายบาดนี้ว่า เลข ว่าเลขผู้เฒ่ามีแต่เก้าเก้าตัวเดียวนะว่า
ครับ
89ก็ตีได้ว่าคันแม่นบ่ทันที่ว่าบ่ทันได้เห็นในลงช่องนี่คือว่าที่เอา89ลงอีกเพราะแม่ยิ่งอยู่แต่ล่างไงเราดึงผู้ชายลงล่างเนี่ย
ครับผม อืม
คืองวดที่นึงอ่ะที่นึงที่ว่าเขาทั้งบนพร้อมนั่นน่ะแบบเดียวกันเลย
ครับ
เพิ่นสิไปแก้ทันทีเลยคันเฮาอันบอกไปแล้วครับมันนั่นน่ะ
ครับพ่อ
มานี่ก็มี FC คนไอ้ทักมาถามว่าพ่อเถิดฝันดีบ่ฝันดีงวดเมื่อกี้เนี่ยฝันดีอยู่แต่ว่าทางฝันเกี่ยวกับผู้เฒ่านี่ล่ะสนอก
จังใด
เอา
จังใดมีพิเศษจังว่ากันพ่อ
อย่าบ่
ครับผม
คันมีเสียแล้วพอสิส่งไปทางไล่ก็จังค่อยเอาแปะอาจารย์อื่นในไปก็ได้ดอกไม่เอาดอก
ครับผมร่วมเสี้ยนไป
ร่วมเชื่อไปก็ได้คันมีต่างๆมา
เอา ครับ
เอาก็ให้ความมั่นใจพี่น้อง FC เพิ่นก็ตาม สโลแกนประเสริฐนั่นแหละ
ครับผม
ดูเด่นรองกันนั่นแหละ
ครับ
ดูที่ตัวเด่น เน้นที่ตัวรูดพิสูจน์ตัววงกลม ตัววงกลมมันที่มากเกิน
ครับ
60% ตัวเด่นขันตัวเด่นหรือตัวร่องก็ต้องมา
อืม ครับ
หรือว่าตัวรูดจะมาหรือว่าจะเป็นชุด3ตัวตัดเล็บหน้าหลัง หรือว่าลักหน่วยเฮ้านี่ตาม 10 กว่างวดนี่หัวกระลุดว่านี่ลักหน่วย
แม่นแม่นครับผม
นะหัวกระลุดว่านี่
น่าจะ
แต่มืออื่นบ่คิดว่าน่ะบ่น่าจะรุดมืออื่นบ่น่าจะรุด
7581 7851 นี่ครับผม
เอา ก็ให้พี่น้อง FC เพิ่นโชคเพิ่นมัน
ครับ
สำหรับแนวทางของประเสริฐผู้ได้ติดตามไข่เพิ่นลำรวยเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านอื่นถ้าได้เพิ่นปล่อยมากก็ให้มันตรงกันให้มันเข้าให้พี่น้อง
ครับ
FC เพิ่นได้มีโชคมีลาภในปีใหม่
ครับผม ครับ
เอาตามสโลแกนประเสริฐฝากไว้ให้พี่น้องมีความมั่นใจ
เอา ครับผม
ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พูด ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พิสูจน์ให้ใครเห็น
ครับ ครับผม
ถ้าผมไม่รู้แท้จะไม่โพสต์ไม่แชร์ไม่ใช่เรื่องที่จำเป็น
ครับ
ที่ให้เห็นเป็นเรื่องบุญหนุนเรื่องทาน ความในใจแล้วแต่ใครเขาจะเชื่อ ผมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นกุศล อีกไม่นาน FC ทุกท่านจะหายจน ถ้าทุกคนติดตามพ่อเสริฐพรหมลิขิต VIP หรือว่าทางด้านช่องนำเชียร์พารวยหรือว่านำเชียร์ Channel เลยเด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุครับพ่อสวัสดีครับ ขอบพระคุณครับผม
ครับผม
เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะจัดให้แล้วเด้อครับผม 27 ธันวาคม 67 วิ่งเด่น 5 รอง 0 กัน 1 รูด 7 ครับผมครับเพื่อนว่า 4 ตัวนี้อาจสิมานำกันได้ครับผม501พ่อก็ ประกบคู่พร้อม ครับ สองตัวล่างครับพี่น้องเนาะ 98 88 44 29 55 ครับผม 65 97 ครับ ส่วนตัวเน้นจะเป็น 05 และ 87ได้ครับผม 05 และ 87 แล้วมาเลขบนครับพี่น้องเนาะ เน้น 4 คู่ครับผมมี 90 50 51 และ 10อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง 41 ครับ เพิ่นมักติดหนึ่งได้ครับผมครับบน แล้วก็มีร่องก็จะเป็น 21 31 11 61 ครับ มาที่เลขหลักหน่วยบนล่างครับผมเพิ่งจะหลุดไปงวดว่างหันแล้วครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ 78 51 อาจจะกอดข้อกันมาได้ครับผม แต่ว่าเพิ่นว่างหลักสิบไว้0ครับผมครับลังเทียกับวิ่นกัน 78 51 ประกบกับ0นี่แหละครับผม เอา3ตัวครับพี่น้องเนาะ505 501 190 209 811 แล้วก็ 8187 ครับผม เพิ่นเน้นที่505แล้วก็501แล้วก็190ครับ เอานี่เป็นแนวทางพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะ ครับผม ดูที่ตัวเด่นเน้นที่ตัวรูดพิสูจน์ที่วงกลมครับผมมาครับพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี มีโชคมีลาภไปนำกันเด้อครับผมตำลาว 27 ธันวาคม 67 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ